แม่ต้องทำงานทำยังไงอ่ะมีลูกห้าขวบอยู่ไม่รู้ว่าจะมีใครดูแลก็เลยต้องเอาลูกน่ะไปฝากคนเลี้ยงไว้
เออ อ๋อครับ
แล้วปรากฏว่าพอกลับมานะเนื้อตัวลูกเขียวไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นก็คนดูแลดูสิ
โอ้โฮ
รอยอันเนี้ยที่เด็กห้าขวบโดนน่ะคุณดอมคุณผู้ชม โดนไม้แขวนเสื้อ
โอ้โฮฟาดเข้าไปเหรอ
เอาไม้แขวนเสื้อฟาดทั้งตัวค่ะ เด็กห้าขวบคุณผู้ชมน้องร้องน้องเสียงดังข้างบ้านน่ะรำคาญแล้วเนี่ยก็เลยตีแบบนี้แม่ก็เลยพาลูกมาเลยมาหาตำรวจที่สภ.บางปะกงนะคะคุณตำรวจคุณตำรวจว่าแม่ต้องทำยังไงคุณตำรวจแนะนำแม่หน่อยสิเนี่ยแม่เอาลูกไปฝากเลี้ยงแล้วปรากฏว่าโดนทำร้ายโดนตีมาแบบนี้คุณตำรวจคะแม่เอาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะและไอ้เรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยญาติของฝั่งนั้นน่ะคนที่ฝากเลี้ยงเขารับผิดชอบให้ก็ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แม่เล่าให้ฟังบอกว่า แม่เอาลูกห้าขวบไปฝากไว้กับนางสาวเออายุสามสิบสองปีเรียกแบบนี้นะว่านางสาวเอ หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอบางปะกงนี่แหละก็แม่ต้องทำงานไม่มีคนดูแลลูกเลยเมื่อวานพ่อเขาก็ไปรับลูกชายเข้ามาฝั่งพี่เลี้ยงน่ะบอกว่าคุณพ่อน้องน่ะอ้วกด้วยแล้วก็ร้องไม่หยุดร้องเสียงดังกวนเพื่อนบ้านเขาไปหมดแล้วเนี่ยก็เอาไม้แขวนเสื้อตี พ่อยังคิดอยู่เลยว่าเออเด็กอาจจะดื้ออาจจะซนอาจจะร้องดังก็คงจะตีแบบสั่งสอนคงไม่เท่าไหร่ละมั้งกลับมาถึงที่บ้านถอดเสื้อลูกดูโอ้โหคุณผู้ชมดูสิตามเนื้อตามตัวเนี่ยเป็นลายลายไปหมดเลยเขียวช้ำไปหมดเลยแล้วทีนี้ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ลง Facebook ปรากฏคนเลี้ยงนางสาวเอโทรมาว่าฝั่งพ่อแม่เด็กเลยทำไมอ่ะทำไมต้องประจานกันด้วยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าน้องร้อง
น้องร้อง
ร้องค่ะน้องร้องมาเออไปโรงเรียนก็ร้องกลับมาก็ร้อง
อื
บอก
ม
อยู่มาเป็นสองปีแล้วข้างบ้านเขาจะไปแจ้งความแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าตีก็ตีได้แต่มันไม่ถึงขนาดนี้อันนี้มันเยอะเกินหนูบอกสั่งสอนได้หนูไม่ว่าแต่ตีแต่มันตีเยอะเกินมันเกินไปไหมวะ
ฟังเรื่องนี้ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าจริงๆเขาก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันแหละฟังฝั่งแม่เด็กแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ฟังฝั่งพี่เลี้ยงหน่อยว่าอ่ะพี่เลี้ยงยอมรับแหละว่าตีทำทุกทางแล้วพาออกไปเล่นก็แล้วอาบน้ำก็แล้วยังร้องไม่หยุดเลยอะค่ะลองฟังฝั่งพี่เลี้ยงหน่อยนะคะ
อืม ครับ
คือเด็กมันร้องไม่หยุดเราเครียด
อืม
เพราะว่าคือถามว่าเครียดไหมรอบข้างเขาก็บอกว่า เด็กมันร้องอ่าข้างบ้านเขาก็บอกว่าร้องจนเขาอยากจะแจ้งตำรวจแล้วสงสารแต่บางทีเราก็เครียดค่ะยอมรับว่าเราผิด
อืม อืม
ว่าเราตีลูกเขา
อืม
ค่ะ ก็คือยอมรับผิดทุกอย่าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินกับหูแล้วใช่ไหมเพราะว่าฝั่งพี่เลี้ยงเองอ่ะก็บอกว่าขอยอมรับผิดทุกอย่างถ้าฝั่งแม่ของเด็กเนี่ยจะเรียกร้องจะคุยเรื่องค่าทำขวัญอะไรอย่างนี้ก็ยินดีนะ
อืม
เพราะว่ามันเครียดเลี้ยงเด็กมันเครียดจริงๆอ่ะพอแม่เด็กปรึกษาตำรวจแล้วเขาบอกว่าคุณตำรวจก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวต้องนัดทั้งสองฝ่ายมาคุยแล้วก็มาเจรจามาตกลงเรื่องค่าเสียหายต่อไปด้วยนะคะว่าจะเยียวยายังไงสงสารเด็กนะ
ใช่ครับ
อืม